สวัสดีครับ ผมสุซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ยังเข้มข้นต่อเนื่องนะครับและบทวิเคราะห์วันนี้ไปกันที่รวมทั้งหมด สี่ คู่นะครับในฟุตบอลสี่ลีกได้แก่เซเรียอา อิตาลีบุนเดสลีกาเยอรมันลีกาสองเยอรมันและปิดท้ายฟุตบอลลีกาโปอาร์เจนตินานะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับสามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ทุกช่องทางฝากติดตามช่องเตะจุดโทษและราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เชียร์ให้ครบจบทุกลีกเอาไว้ด้วยนะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ ไลน์ แอท เอ็ม สี่ สาม สาม
สวัสดีครับคู่แรกเราไปกันที่กัลโช่ เซเรียอา อิตาลีเป็นเกมระหว่างอินเตอร์มิลานเปิดบ้านพบปิซ่า ชื่อชั้นศักยภาพฟอร์มการเล่นและอันดับบนตารางทัพงูใหญ่เหนือกว่าบานเบอร์นะครับอย่างไรก็ตามช่วงหลังเกมรุกของพวกเขาไม่ดุนะครับและการที่มีโปรแกรมเตะถี่ตรงนี้ครับทำให้สภาพร่างกายอ่อนล้ากลางสัปดาห์เพิ่งจะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้คารังต่ออาร์เซนอลและย้ำนะครับว่ากลางสัปดาห์หน้างูใหญ่มีเกมสำคัญต้องไปเยือนดอร์ทมุนด์ชิชตาในแชมเปี้ยนลีกรออยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่อว่าการจัดทัพสมาธิอาจจะมีพะวงพอสมควรนะครับเกมนี้ผมมองนะครับว่ากุนซือคริสเตียนคีวูน่าจะปรับทัพเยอะมากนะครับเพื่อแบ่งสมาธิไปเจอกับเกมดอร์ทมุนด์วันนี้เจอกับทางปิซ่านะครับซึ่งอันดับศักยภาพเป็นรองบานเบิร์นะครับแต่ช่วงหลังถ้าดูจากฟอร์มการเล่นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาทำได้ดีกลายเป็นทีมที่แพ้ยากนะครับเกมรับเดียวแน่นและวันนี้เล่นกันแบบจัดทัพเต็มสูบความมุ่งมั่นเต็มที่เพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้งูใหญ่จำเป็นต้องถล่มขาดด้วยความห่างสามประตูผมมองครับว่าชั่วโมงนี้งูใหญ่น่าจะยิงถึงลำบากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้กัดฟันเชียร์ทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าจะเป็นเกมที่ปิซ่าสู้ได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้แบบหมดรูปกลับออกมาเชียร์ปิซ่านะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเกมสำคัญระหว่างสองทีมท้ายตารางหนีตกชั้นเจอกันเอง ซังค์ เพาลีเปิดบ้านพบฮัมบูร์ก ซังค์ เพาลีอันดับตอนนี้หล่นไปเป็นบ๊วยของตารางนะครับแต่ถ้าเกิดเราเจาะลึกรายละเอียดฟอร์มการเล่นในสนามพวกเขาไม่แย่วันนี้ลูกทีมของเทรนเนอร์ อาเรซานเดเบสซินจะกลับมาเล่นในบ้านนะครับซึ่งพวกเขาถือว่าทำได้ดีสองนัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งวันนี้สภาพทีมค่อนข้างพร้อมเจอกับทางฮัมบูร์กนะครับซึ่งตอนนี้แผ่วลงยาวนะครับภายใต้แท็กติก สาม สี่ สาม ดูจะมีปัญหาทุกตำแหน่งนะครับทั้งเกมรับแดนกลางและแนวรุกเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าจะสูสีทันกันตลอดนะครับซึ่งโจทย์เปิดมาให้ไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบผมมองว่าเชียร์ซังเพาลีไม่เสียเปรียบอย่างน้อยไม่น่าแพ้นะครับและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้ถือห่างเชียร์ซังเพาลีนะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาเราไปกันที่รีกาสองเยอรมันนะครับเป็นเกมระหว่างบีเรเฟลเปิดบ้านพบโฮลสไตน์คีล บีเรเฟลหลังจากเปิดฉากได้ดีนะครับตอนนี้ฟอร์มแผ่วยาวตกลงแบบน่าใจหายหล่นมาอยู่ท้ายตารางความมั่นใจหดหายเกมรุกค่อนข้างฝืดนะครับและยามเป็นบอลที่จำเป็นต้องเปิดเกมบุกพวกเขามักจะทำได้ไม่ดีวันนี้เจอกับทางโฮลสไตน์คีลนะครับซึ่งพกความมั่นใจเต็มเปี่ยมฟอร์มการเล่นกลับมาลงตัวนะครับเจ็ดนัดหลังสุดพวกเขาไร้พ่ายชนะสี่เสมอสามเกมรุกโดดเด่นเกมรับเหนียวแน่นเพราะฉะนั้นคู่นี้กับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เจ้าถิ่นคมบางๆแนะให้เชียร์สองหน้าของทางทีมเยือนนะครับสุดท้ายเชื่อว่าโฮลสไตน์คีลจะบุกมายันเอาหนึ่งแต้มกลับออกไปได้เป็นอย่างน้อยเชียร์โฮลสไตน์คีลนะครับในคู่นี้และปิดท้ายครับเราไปกันที่ฟุตบอลอเมริกาใต้ศึกรีกาโปอาร์เจนตินานัดแรกนะครับเป็นเกมระหว่างตาเยเรสเปิดบ้านพบนีเวลโอบอย เทียบศักยภาพชื่อชั้นสถิติเก่าคู่นี้สูสีนะครับแต่คู่นี้ความน่าสนใจก็คือโจทย์เปิดมาให้เจ้าถิ่นคมค่อนข้างแพงซึ่งตาเยเรสยังดูมีทรงดีมากกว่านะครับยิ่งถ้าเราดูจากผลงานการบริหารทีมภายในของนีเวลช่วงหลังพวกเขาถือว่าแย่หนักนะครับการเตรียมทีมการจัดการค่อนข้างมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ตามเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าโจทย์แพงๆแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เชียร์พวกเขาสบายใจกว่าสุดท้ายเชื่อว่าจะสามารถประเดิมสามแต้มด้วยการเอาชนะได้เชียร์ตาเยเรสนะครับวันนี้ครับทั้งหมดสี่คู่สี่ลีกในคลิปวันศุกร์นี้นะครับเชียร์ปิซ่าเชียร์ซังเพาลีเชียร์โฮลสไตน์คีลและปิดท้ายเชียร์ตาเยเรสทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ